สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เวียนวนวนเวียนอยู่กับไส้เดือนนะครับตั้งแต่เช้ามาเลย หลายงานครับวันนี้ทั้งที่จะไปส่งมูลไส้เดือนไปปลูกต้นไม้ไปอะไรเยอะแยะทั้งวัน อ่ามาดูครับการเลี้ยงไส้เดือนง่ายๆสไตล์บุญรักษ์คลองมิ่งครับผมอ่าพี่น้อง นี่คือไส้เดือนหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลนี่นี่หนึ่งกิโลเลยสวยๆเลย แต่วันนี้เนี่ยใส่ bedding ไว้เยอะหน่อยความจริงอะ ไส้หนึ่งไส้เดือนหนึ่งโลก็จะใส่ bedding ประมาณกิโลครึ่งนะแต่เมื่อวานนี้จับเสร็จแล้วก็เลย ยังไม่ได้เลี้ยงก็เลยเอา bedding มาลงไว้ก่อนพอดีคุณอ้นจากไหนคุณทศมาเอาไปสองกิโลนะครับวันนี้ก็เลยจะเลี้ยงเป็นทางการ อันนี้เลี้ยงแล้วนะครับอันนี้ใส่ไปแล้ว สองขีดครึ่งนะ ทางนี้ก็เหมือนกันสองขีดครึ่งจากนั้นก็จะลดน้ำนะครับเอาทีนี้ตัวนี้คือ bedding สำรองถ้าเกิดไม่พอ หลายท่าน bedding ทำยังไงก็เอาขี้วัวไปแช่น้ำนะพี่น้องนะ ถ้าดีๆก็แช่สักห้าวันเสร็จแล้วก็เทลงกับพื้น นะ เทลงกับพื้นกลางแดดเลย แล้วก็เอาจอบมาพลิกกลับไปกลับมาสักสองสามเที่ยว ให้ผงง่ายๆนะครับเวลาบีบก็จะไม่มีน้ำไหลออกมาเห็นไหมครับ อันนี้ไส้เดือนชอบนะ ไส้เดือนชอบเลย มีกิ่งไม้ใบไม้จะเก็บออกได้ก็เก็บออกพวกนี้นะครับ ถ้าเก็บไม่ได้ก็มกลงไปเดี๋ยวมันก็กินมันเองแหละ นะอันนี้ถือว่าเรามีเวลาเก็บมันเนาะ ทีนี้ในการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยนะเราก็จะเจาะเป็นรูอย่างนี้นะครับเป็นรูเป็นบ่อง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 ไว้นะ เป็นบ่องบ่องไว้เลยเอาลงตรงกลางนี่แหละ นะเพื่อว่า bedding ตัวนี้เผื่อมันมีกลิ่นเหม็นมันมีอะไรต่างเขาก็จะอยู่ตรงนี้ก่อน นะในกระมังนี้มีกลิ่นเหม็นมีกลิ่นอะไรต่างเขาก็จะอยู่ตรงนี้ไปก่อน จากนั้นเขาถึงจะกระจายออกไป ถ้า bedding ไม่ดีนะครับเราปล่อยลงไปเขาก็จะหนีแหละทีเนี้ย ออกเป็นดาวกระจายเลยนะ การหนีของไส้เดือนเนี่ยมีสองทางก็คือหนีข้างบน อันหนึ่งก็ออกข้างล่างเพราะข้างล่างมีรูนะครับ ดูนะครับรูแบบไหน รูอย่างนี้ครับท่านครับ นี่รูอย่างเงี้ย เนี่ยรูอย่างนี้เลยเนี่ยเจาะเป็นรูอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยเจาะทีกว่านี้ก็ได้ยี่สิบสามสิบรูก็ได้รับรองไม่ออก แต่เวลาเลี้ยง ก็เอาซ้อนๆอย่างนี้ อันท้ายก็หาไม้มาลองนะครับเพราะว่าวางอย่างนี้ไส้เดือนออกหมดเลยเอาทีนี้เรามาดูการ เลี้ยงสี่กะละมังนี้นะครับ หนึ่งกิโลเลี้ยงได้สี่กะละมังนะครับย้ำคิดย้ำทำ ย้ำคิดย้ำทำอยู่ไส้เดือนก็ คุยแต่เรื่องไส้เดือนเนาะเรื่องอื่นเอาไว้ก่อน ตั๊กแตนเอาไว้ก่อนอันนี้เอาไส้เดือน ทีนี้เมื่อ bedding มันเยอะอย่างนี้เราก็จับเลยครับท่าน เอารอบแรกเนาะเนี่ยพี่น้องเอ้ยอูอยู่เลย วางบึ๊บ อ่านี่รอบแรกนะ หนึ่งกิโลไม่ใช่น้อยนะครับวางลงไป อ่ารอบที่หนึ่งรอบที่หนึ่งเหมือนประกวดนางงามเลยรอบที่หนึ่ง อึ๊บ อย่างนี้ไม่มีการคัดออกนะครับ อันนี้รอบที่หนึ่งเท่ากันไม่เท่ากันว่ากันไปนานรอบที่หนึ่งละ เอาต่อไปรอบสอง รอบสองนางงามรอบสองแล้ว นะรอบรอบสองแล้วแต่น้อยนี้ไม่มีคัดออกนะครับ นางงามรุ่นนี้ไม่มีคัดออกนี่รอบสองเอออันนี้อันนี้เบากว่าเพื่อนเอาเติมลงไปอีก นะ สุดท้ายยังไม่ได้ใส่ อ่าเต็มเต็มหน่อยเต็มเต็มหน่อยปึ๊บเห็นไหมครับ น้ำมันต้องสนุกแบบนี้ครับมันถึงจะม่วน นะต้องมีเสียงด้วยเนาะอึบอับอึบอับจะได้ไม่ง่วงอ่านี่รอบสามแล้ว รอบสามก็เหลือน้อยแล้วตอนนี้นะรอบสามเหลือน้อยแล้วเอาลงไป เอาลงไปเอาลงไปเอาเอ๊บลงไปอีก อันนี้ก็ลงไปอีกลงไปอีกลงไปอีก เอ๊บ อ่าเท่าไม่เท่าก็เกือบเท่าแหละเพราะไม่ได้ไม่ได้ตวง ก็ถือว่าสองขีดครึ่งกันแล้วกันหนึ่งกะละมังนะครับ อันไหนที่เราเดาว่าเออมันน่าจะน้อยกว่าเพื่อนเราก็ไปเติม ส่วนมากที่น้อยกว่าเพื่อนก็อยู่ไกลๆอ่ะที่มือเอื้อมไม่ถึงเนาะอย่างเงี้ย เราก็อัดลงไปเลยนะครับ ก็จะมีตัวกระดุกกระดิกออกมาแล้วก็ อัดเข้าไปอัดเข้าไป นะ bedding ไม่เต็มนะครับเราก็ bedding ใส่ นะ bedding อยู่ไหนนี่ bedding สำรอง มือเดียวไม่ได้ขาตั้ง อ่า bedding สำรองอัดลงไป อ่า bedding สำรองนะครับ bedding สำรอง อัดลงไปนะครับ เนี่ย มันอาจจะเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนไปหน่อย นะ เพราะว่ามือเดียวนะครับเนาะอ่า สองมือเลยแต่มือหนึ่งถือกล้องเสร็จแล้วเราก็เกลี่ย นะพวกนี้เติมได้อีกนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเติมอีกนะ วันนี้ท่านเห็นอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเติมให้เต็มเลย เติมให้เต็มเลยนะครับ เติมให้เต็มเลยนะ อันนี้ยาวนะครับคลิปยาวก็จะลงหลายๆช่องนะครับนี่เราเติมได้อีก เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเลี้ยงไส้เดือน หนึ่งกิโลได้สี่กะละมังจากนั้นก็จะลดน้ำนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากได้ไส้เดือนไปเลี้ยงนะครับตัวงามๆแบบเนี้ยนะหนึ่งกิโลก็ส่ง ครึ่งโลก็ส่งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้ากิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับค่าส่ง ไม่เกิน ไม่เกินร้อยนะส่งทั่วประเทศด้วย รับประกัน ตายเคลมให้หรือจะเอาเงินคืนยินดีครับ ไส้เดือนบุญรักคลองมิ่งนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าย้ำครับท่านย้ำย้ำย้ำสวัสดีครับ